สมภารวัดป่ามะม่วงเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่าเป็นเวลาสองเดือนเต็ม นับแต่ออกจากวัด ได้เข้าไปยังเมืองหงสาวดีที่ท่านเคยถูกจับมาเป็นตัวประกันเมื่อชาติที่แล้ว อยู่เมืองหงสาวดีหนึ่งปีเต็ม แม่ทัพอีกนายหนึ่งจึงมารับกลับ และหลวงพ่อดำบอกว่าท่านจะต้องตอบแทนบุญคุณแม่ทัพคนนั้น ซึ่งในชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิง หลวงพ่อดำได้พาท่านไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง ปูชนียสถานอันลือชื่อของประเทศพม่า จากนั้นได้พากันเดินทางต่อไปยังอ่าวเบงกอล ท่านได้ของดีมามาก ไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมต่างๆ หรือวัตถุมงคล โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางพุทธลีลา สมัยสุโขทัย อายุเจ็ดร้อยกว่าปี ที่หลวงพ่อองค์หนึ่งมอบให้ ด้วยเหตุผลที่ว่าฝันเห็นท่านตอนกลางคืน พอรุ่งเช้าได้พบท่าน รูปร่างหน้าตาเหมือนในฝัน เกิดความประทับใจถึงกับยอมมอบสิ่งที่รัก และเก็บรักษามานานให้ท่านไว้เป็นที่ระลึก ก่อนแยกทางกัน หลวงพ่อในป่าได้บอกเคล็ดลับหลายอย่างให้กับศิษย์ พร้อมทั้งกำชับไม่ให้เล่าเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรให้ผู้ใดฟัง ด้วยเป็นอาถรรพ์และบุคคลผู้นั้นจะต้องตาย แต่ถ้าเขายอมตายก็เล่าได้ และไม่ถือว่าเป็นบาป เพราะท่านมิได้มีเจตนาที่จะให้เขาตาย คนที่อยากรู้อยากเห็นถึงกับยอมตายนั้นยังมีอยู่ในโลกอีกมาก บางครั้งก็อยากรู้ในเรื่องที่ไม่ควรรู้ เพราะไม่มีประโยชน์กับชีวิต แต่เรื่องที่มีประโยชน์กลับไม่สนใจอยากรู้ จากอ่าวเบงกอล ภิกษุวัย สี่สิบห้า เดินทางเข้าประเทศไทย โดยใช้คาถาย่นระยะทาง และกลับมาถึงบ้านโยมมารดา ก่อนเวลาเพลเล็กน้อย ท่านเข้าไปกราบโยมมารดา แล้วถามหาโยมบิดา โยมพ่อเข้าไปบวชอยู่ที่วัดพรหมบุรี ตั้งแต่เดือนที่แล้ว วันนี้หนังจำแลงมันนิมนต์ท่านมาฉันเพลที่นี่ ประเดี๋ยวก็คงมา แม่จวนบอกพระลูกชาย ยังไม่ทันขาดคำ พระภิกษุพอง ก็เดินเข้ามาในบ้าน ครั้นเห็นพระลูกชายก็ตรงเข้ามากราบ เพราะตามพระวินัย ผู้บวชก่อน ถือว่าอาวุโสกว่าผู้บวชทีหลัง หลวงพ่อคิดยังไงถึงเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครับ ภิกษุอายุพรรษามากกว่าถามหลวงพ่อผู้ซึ่งอายุพรรษาน้อยกว่าท่าน ก็ผมเห็นโยมเขาเจ็บออดออดแอดแอด คิดว่าถ้าบวชแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลมาให้จะทำให้เขาดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งผมก็ถือศีลแปดมาตั้งแต่ท่านเกิด ซึ่งก็เหมือนกับบวชอยู่แล้ว จึงได้ตัดสินใจบวชแต่สองข้อนี้ก็ยังไม่ใช่เหตุผลสำคัญ ที่สำคัญคือข้อสามผมเห็นท่านออกธุดงค์ เกรงว่าจะได้รับอันตราย เพราะป่าดงพงไพรเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการ ผมจึงบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ด้วยเชื่อมั่นในความรักที่พ่อมีต่อลูก ว่าจะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้ท่านได้ เหตุผลประการสุดท้ายยังความซาบซึ้งใจแก่ท่านพระครูเป็นอย่างมาก ท่านก้มลงกราบพระอรหันต์ของท่านสามครั้งด้วยความเคารพบูชาอย่างสุดซึ้ง ภิกษุต่างวัยและต่างอายุพรรษา นั่งสนทนากันได้สักพัก นางจำแลงกับเด็กชายชำนิ ก็ช่วยกันตั้งสำรับ ภิกษุวัยสี่สิบห้าทักทายหลานชายว่า ไม่เจอกันหลายเดือน เอ็งเป็นหนุ่มแล้วนะ กี่ขวบแล้วล่ะ สี่ขวบครับหลวงนะ เด็กชายตอบ ห้าขวบแล้วไอ้หนู สี่ขวบนะเมื่อปีที่แล้ว นางจำแลงทักท้วง เด็กชายจึงพูดใหม่ว่า แม่บอกว่าห้าขวด สี่ขวดเมื่อปีที่แล้ว ขวบน่ะไม่ใช่ขวด พูดขวดบ่อยๆ เดี๋ยวแม่เอ็งเกิดเปรี้ยวปากขึ้นมาก็จะยุ่ง ท่านเย้าพี่สาวคนเล็ก แม่จวนจึงถือโอกาสรายงานความประพฤติของลูกสาวว่า มันกลับมาดื่มอีกแล้วล่ะท่าน โยมว่าเสียจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ขืนว่ามากๆ ข้าหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วแม่จะว่ายังไง คนติดเหล้าย้อน โยมแม่อย่าไปว่าเขาเลย เอาไว้ให้ธรรมชาติลงโทษเขาดีกว่า ภิกษุวัยสี่สิบห้าว่าพี่สาว มันไม่น่าจะมาเกิดเป็นลูกข้า น่าจะไปเกิดเป็นลูกพี่เหรียญถึงจะเหมาะกัน แม่ก็เมา ลูกก็เมา เขาจะได้เรียกแม่แก้ว ลูกแก้ว แม่จวนยังอยากว่า งั้นข้าก็เป็นลูกแก้วของแม่แล้วกัน นางจำแลงสรุป ข้าไม่รับ นี่ลูกแก้วของข้าคือองค์นี้ แม่จวนชี้มาที่ท่านพระครู อย่าไปสนใจเขาเลยจ้ะโยมเดี๋ยวเขาเกิดหนีไปจริงๆโยมแม่จะลำบาก เป็นครั้งแรกที่นางจำแลงเห็นว่าพระน้องชายพูดดีมีสัมมาคารวะ ชำนิ เอ็งจำไว้นะ ตอนโตขึ้นห้ามกินเหล้า จะได้ไม่เมาอย่างแม่เอ็ง ท่านบอกหลานชาย ครับหลวงนะ หนูไม่กินหรอกเหม็นจะตายแม่กินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกับพ่อหนูรำคาญ หลานชายรับคำ ไอ้หนูเอ็งชักจะพูดมากไปแล้วไปเลยจะไปเล่นที่ไหนก็ไปไปซะ นางจำแลงชักเคืองลูกชายคนเล็ก ไม่ไป หนูจะดูหลวงตากับหลวงน้ากินข้าว ดีแล้วไอ้หนูนั่งอยู่ตรงนี้แหละใครทำอะไรเองเดี๋ยวหลวงตาจะแผ่นกระบาลมัน ภิกษุพองพูดอย่างนึกหมั่นไส้ลูกสาวเต็มประดา นางจำแลงก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านบวชท่านคิดว่าจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ลูกสาวคนนี้เลิกกินเหล้าให้ได้ ฉันเพลเสร็จแล้วภิกษุพองกับท่านพระครูจึงแยกย้ายกันกลับวัด รูปแรกกลับวัดพรหมบุรี อีกรูปกลับวัดป่ามะม่วงเพราะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำอีกมาก เมื่อถึงวัดพระมหาบุญก็รายงานว่า ช่วงที่หลวงพ่อไม่อยู่ โยมอู่รถคว่ำคอหักตาย เมียกับแม่เขานำศพมาเผาที่วัดเราครับ อ้าว ตายแล้วหรือ เห็นไหม คนเสียสัจจะเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ แถมยังขอร้องผมไม่ให้บอกเมียกับแม่เขาผมก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่ตายซะแล้วหรือ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะโยมอูนะ ภิกษุวัยสี่สิบห้าพูดปลงๆอีกเรื่องหนึ่งคือโยมอองได้มาขออาศัยอยู่ที่วัดนี้ ผู้หญิงหรือผู้ชายมาจากไหน ผู้หญิงครับอายุร่วมหกสิบแกบอกว่ามาจากอำเภออิน จะมาเข้ากรรมฐานแกคุยอวดว่าจะปฏิบัติให้ได้เห็นหนอเหมือนกับหลวงพ่อผมก็นึกขำ ขำอะไร คำที่แกพูดเพ้อเจ้อนะครับแกตาบอดจะมาปฏิบัติให้ได้เห็นหนอ ขนาดผมตาดีๆยังไม่ได้ มันก็ไม่แน่นะอย่าเพิ่งไปดูถูกแก คนตาบอดมักมีอะไรอะไร ที่พิเศษไปกว่าคนตาดี แกมาตั้งแต่เมื่อไรล่ะแล้วใครเป็นคนสอนกรรมฐานให้แก มาถัดจากวันที่หลวงพ่อออกธุดงค์ครับ นี่ก็ขาดอีกวันเดียวจะครบสองเดือนแม่ชีเขียวพามาขึ้นกรรมฐานกับผมแล้วก็ช่วยสอนให้ ผมไม่ถนัดสอนคนตาบอดแถมเป็นผู้หญิงซะด้วย เกิดเดินมาชนผมเข้า ผมก็จะต้องอาบัติเปล่าๆท่านให้เหตุผลสมภารอยากจะเย้าลูกวัดหากก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะเกรงจะไปสะกิดแผลหัวใจที่กำลังจะตกสะเก็ดของมหาหนุ่มเข้า จึงถามว่า แล้วแกพักอยู่ที่ไหน แม่ชีเขียวให้พักอยู่ในโรงครัวครับแกช่วยเฝ้าสมบัติของวัดได้เยี่ยมมากใครจะมาขโมยของในครัวแกก็รู้หมด เขาพากันล้อเลียนแกว่าหูทิพย์เพราะเจ้าขาวกับเจ้าแดงเคยแอบย่องไปขโมยขนมแก แกยังบอก จะมาขโมยขนมข้ากินหรือไงนึกว่าข้าไม่รู้หรือช้าช้าเดี๋ยวข้าฟ้องท่านมาหาให้โบยสักคนละโหลเลย พอเจ้าแดงแกล้งดัดเสียงถามว่าจะให้โบยใคร แกก็ตอบว่าโบยไอ้ขาวกับไอ้แดงนะสิ แกตาบอดจริงหรือเปล่าหรือว่าแกล้ง ท่านพระครูสงสัยเมื่อฟังจากที่มหาบุญเล่า ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเจ้าแดงกับเจ้าขาวก็สงสัย ก็ลองทดสอบดูด้วยการให้เจ้าแดงเอามือโบกไปโบกมาตรงหน้าแก ถ้าแกตาไม่บอดก็ต้องรู้ว่าเป็นมือใครแต่นี่แกไม่รู้ ผมทดสอบหลายอย่างแม่ชีเขียวก็ทดสอบได้ผลออกมาว่าแกตาบอดจริงๆสงสัยแกจะได้เห็นหนออย่างที่คุยเสกระมัง อีกเรื่องหนึ่งที่ประหลาดก็คือ เวลามีโยมเข้ามาขอยืมหม้อในครัวไปใช้ตอนมีงานพอเขาเอามาคืน แกก็เห็นว่าฝาหม้อไม่ใช่ของวัดให้หาฝาของมันมาคืนเขาบอกว่าไม่เป็นไรมันปิดกันพอดีก็ใช้ได้แล้ว แกก็ยืนยันว่าไม่ได้เพราะมันผิดฝาผิดตัวแถมแกยังย้อนให้อีกว่าถ้าเอาผัวเองไปเป็นผัวคนอื่นเอาผัวคนอื่นมาเป็นผัวเองจะใช้ได้ไหมทำเอาโยมคนนั้นต้องไปหาฝาหม้อมาคืนแกจนได้ พระมหาบุญรายงานเรื่องโยมออง สงสัยผมจะต้องไปทดสอบสักหน่อยไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แหละ ท่านบอกลูกวัดพระมหาบุญจึงเดินไปยังโรงครัวกับท่านสมภาร ครั้นไปถึงเห็นสตรีอายุประมาณหกสิบนั่งเช็ดจานอยู่ จึงกระซิบถามลูกวัดว่า นั่นใช่ไหมที่ชื่อโยมออง คนนั้นแหละครับ หลวงพ่อลองไปพิสูจน์เถอะว่า แกตาบอดจริงหรือตาบอดปลอม ถ้าบอดจริงก็แสดงว่าแกได้เห็นหนออย่างที่แกคุย พระมหาบุญกระซิบกระซาบกับท่านสมภาร ถ้าเช่นนั้นท่านยืนดูอยู่ตรงนี้นะผมจะเข้าไปยืนใกล้ๆแก พูดจบท่านจึงใช้วิชาย่องเบาที่เคยใช้เวลาจะขโมยเงินยาย วิชานี้มีประโยชน์มาก ถึงบวชเป็นพระแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้แต่จะต้องไม่ใช้มาขโมยเงินใครมิฉะนั้นจะเป็นอาบัติโทษ ท่านเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ายายออง ฝ่ายนั้นมองไม่เห็นเพราะตาบอดสนิท ทั้งสองข้าง หากก็รู้ว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลังเพราะได้กลิ่นกลิ่นที่มาสัมผัสคานประสาทของหล่อนมิใช่กลิ่นของคฤหัสถ์หากเป็นกลิ่นของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงที่ใครๆล่ำลือกันว่าท่านขลังและศักดิ์สิทธิ์นัก หลวงพ่อจ๊ะกลับจากธุดงค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ หล่อนทักทายพร้อมกับวางจานกับผ้าลงแล้วก้มลงกราบสามครั้ง ท่านพระครูยังคงยืนนิ่งเพราะต้องการพิสูจน์ว่าสตรีผู้นี้ตาบอดจริงหรือบอดปลอม นางสาวอองวัยหกสิบจึงพูดอีกว่า ทำไมไม่พูดกับฉันล่ะฉันอุตส่าห์ดันด้นมาหา จะมาเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อสักหน่อย ฉันคุยอวดใครๆว่าจะให้ได้เห็นหนอเหมือนหลวงพ่อ หล่อนพูดอีกท่านพระครูนึกขำที่หล่อนช่างปักจิตปักใจว่าจะได้เห็นหนอเหมือนท่านจึงหัวเราะหึ่ๆออกมา นางสาวอองถามเสียงดุๆว่า หลวงพ่อขำอะไร หรือว่าขำที่ฉันพูด หลวงพ่ออย่าคิดดูถูกฉันนะ คนอย่างฉัน ลงได้พูดอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้อย่างที่พูด ท่านพระครูเห็นว่า หากจะยืนนิ่งๆอยู่อย่างนี้คงไม่ดีแน่ จึงตัดสินใจพูดกับหล่อนว่า โยมอ่อง แกรู้ได้ยังไงว่าเป็นข้า หรือว่าแกมองเห็น ฉันไม่เห็นหรอกจ้าหลวงพ่อ ฉันตาบอดมาตั้งแต่อายุสิบสี่ หล่อนบอกกล่าว เป็นอะไรถึงบอดล่ะเล่าให้ฟังได้ไหม ได้สิจ๊ะ ถ้าหลวงพ่ออยากรู้ฉันก็จะเล่า นิมนต์หลวงพ่อนั่งก่อนแล้วก็นิมนต์ท่านมาหาด้วย หล่อนพูดเหมือนกับรู้ว่าท่านพระครูมิได้มาองค์เดียว ทำไมแกรู้ว่าข้ามากับมหาบุญ ก็ฉันได้กลิ่น คือคำตอบ จมูกแกดีขนาดนั้นเชียว ดีหรือไม่ดีฉันก็ไม่เคยพลาดสักครั้ง หล่อนถือโอกาสคุย เอาละเอาละงั้นก็เล่าไปสิว่าทำไม แกถึงตาบอดท่านมหามาฟังด้วยกัน จะได้ช่วยกันเป็นพยานว่า โยมอองตาบอดจริงหรือปลอมกันแน่ บอดจริงๆจ้ะท่านจะโกหกหลวงพ่อไปทำไม โกหกพระโกหกเจ้าฉันกลัวตกนรกแต่พระบางองค์เขากลับไม่กลัวนะ โกหกญาติโยมอย่างหน้าตาเฉย แกตาบอดแล้วรู้ได้ยังไงว่าท่านโกหกหน้าตาเฉย ท่านพระครูถามอย่างนึกสนุก ฉันรู้ก็แล้วกันเอาเหอะไม่ใช่พระวัดนี้หรอกนะ หลวงพ่ออย่าร้อนตัวไปหน่อยเลย เอาละเอาละแกอย่ามัวพูดมากไหนเล่าไปสิว่าไปทำยังไง ตาถึงได้บอด มันคงจะเป็นกรรมของฉันนะจ๊ะหลวงพ่อ คือว่าตอนฉันอายุสิบสามแม่ฉันก็พาไปทำงานที่บ้านนายอำเภอ งานอะไร งานบ้านจ้ะ แม่แกให้ฉันเป็นคนใช้บ้านนายอำเภอ พอฉันอายุสิบสี่ก็ตาบอด คือฉันเป็นตาแดง คุณนายในอำเภอเขาบอกฉันว่าให้ไปเอายาหยอดตาที่โต๊ะเครื่องแป้งเขามาหยอดซะจะได้หาย ฉันก็ไปหยิบมาหยอดทั้งสองข้างเลย พอหยอดเสร็จก็แสบตามาก แล้วก็มองไม่เห็นก็ร้องบอกคุณนาย คุณนายมาดูก็ตกใจบอกว่าฉันหยิบน้ำยาล้างเล็บของเขาไปหยอดยานั่นผสมน้ำกรด ฉันก็เลยต้องเสียในตาไปสองข้างพร้อมๆกัน แล้วแกโกรธคุณนายเขาหรือเปล่า ท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจของผู้หญิงอายุราวหกสิบที่ตาบอดมาตั้งแต่อายุสิบสี่ ไม่โกรธหรอกจ้ะฉันคิดว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของฉันเอง คุณนายเขาก็เสียใจที่เป็นต้นเหตุให้ฉันตาบอด เขาได้พาฉันไปรักษาหลายแห่งแต่ก็ไม่หาย ในที่สุดเขาก็ส่งข่าวให้แม่ฉันมารับกลับไปอยู่บ้าน และเขาก็ส่งเสียเงินทองให้แม่ฉันทุกเดือน กระทั่งฉันอายุยี่สิบเขาจึงเลิกส่ง ฉันก็อยู่กับแม่สองคน กระทั่งแม่ตาย ฉันจึงมาขอพึ่งใบบุญหลวงพ่อ ขอให้ฉันอยู่ที่วัดนี้นะจ๊ะ ฉันจะดูแลครัวให้ ถึงฉันตาบอดแต่ก็ดูแลข้าวของเครื่องใช้ได้ จะไม่ให้หายแม้แต่อย่างเดียว เอาเถอะข้าอนุญาต แล้วแกจวนได้เห็นหนอหรือยังล่ะ ยังหรอกจ้ะฉันอธิษฐานจิตไว้ว่าขอให้ฉันได้วันสุดท้ายที่ยังมีลมหายใจ อ้าว ถ้าได้แล้วตายมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ มีสิจ้ะหลวงพ่อ ก็ชาติหน้าฉันจะได้ไม่ต้องตาบอดไงล่ะ เอาละเอาละงั้นก็ขอให้สมความปรารถนาก็แล้วกัน ขาดเหลืออะไรก็ให้บอกข้าไปละ มาถึงยังไม่ได้พักเลย แล้วท่านจึงชวนพระมหาบุญกลับไปยังกุฏิ เมื่อขึ้นไปยังชั้นบนของกุฏิ ท่านไปดูนารีผลที่อยู่ในพานก็เห็นว่าอยู่เรียบร้อยดี จึงทักทายด้วยการถามว่า หลวงพ่อไม่อยู่สองเดือนไปซุกซนที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า สาวน้อยแรกรุ่นดรุณีสองนางปรากฏกายขึ้นสวมใส่ชุดปัญจาวีแบบคนอินเดียทางเหนือนั่งหมอบอยู่เบื้องหน้าท่านพระครู มือทั้งสองประคองอัญชลีพูดพร้อมกันว่า เราสองคนไม่ได้ไปซุกซนที่ไหนเพราะต้องการจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับหลวงพ่ออย่างเคร่งครัดค่ะ ดีมาก แบบนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันยืดแต่ทำไมวันนี้แต่งตัวแปลกๆเหมือนแขกอินเดีย หรือว่าเบื่อชุดไทยแล้ว ไม่ได้เบื่อค่ะ พวกเราจะแต่งตัวตามสิ่งแวดล้อม อยู่ที่ไหนก็จะแต่งตัวแบบเดียวกับคนที่นั่นแต่เรากำลังจะกราบเรียนหลวงพ่อว่าจะขอกลับไปเยี่ยมบ้านที่ป่าหิมพานต์สักเจ็ดวันค่ะ ไปแค่เจ็ดวันเท่านั้นเองหรือ จะไปนานกว่านั้นก็ได้นะหลวงพ่ออนุญาต แต่เจ็ดวันที่นั่นเท่ากับเจ็ดปีของที่นี่นะคะ อย่างนั้นหรอกหรือ ถ้าอย่างนั้นไปวันเดียวก็พอ ต้องไปเจ็ดวันค่ะ อีกเจ็ดปีพบกันใหม่นะคะ หลวงพ่อเก็บร่างของพวกเราไว้ให้ดี และพบกันใหม่ในวัฏจักรชีวิตขอกราบลาค่ะ กราบอย่างสวยงามสามครั้งแล้วก็หายวับไป เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป หลวงพ่อยังไม่เข้าใจที่เธอพูดที่ว่าพบกันใหม่ในวัฏจักรชีวิตหมายความว่าอย่างไร มีเสียงตอบชัดเจนว่า แล้วหลวงพ่อจะรู้เองค่ะลาก่อน ท่านพระครูรู้ว่าเขาพากันไปแล้วจึงเก็บพานบรรจุร่างทารกเหี่ยวๆคู่นั้นไว้ในตู้อย่างมิดชิด เลิกเรียนแล้วนายแดงกับนายขาวก็ทะเลถลายแช่เชือนไปยิงนกตกปลากับเพื่อนที่เกเรเหมือนกับตน แม้จะเคยถูกพระมหาบุญเคี่ยนจนหลังลายก็ยังไม่เข็ดหลาบ จนคนเคี่ยนรู้สึกอ่อนใจได้แต่นับวันนับคืนรอให้หลวงพ่อท่านมาปราบเจ้าฝาแฝดจอมเกเรคู่นี้ สองหนุ่มน้อยกลับถึงวัดตอนพลบค่ำเห็นไฟกุฏิชั้นบนเปิดอยู่ก็รู้ว่าหลวงพ่อกลับมาแล้ว ทั้งดีใจทั้งหวาดกลัวระคนกันป่านนี้หลวงน้าคงจะเล่าพฤติกรรมของพวกเขาให้หลวงพ่อฟังหมดสิ้นแล้ว จะถูกเฆี่ยนไหมเนี่ย นายแดงพูดขึ้น แล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะ น้องชายพูดปลงๆเมื่อขึ้นไปชั้นบนท่านพระครูเพียงแต่พูดว่า ตอนข้าอายุเท่าพวกเอ็ง ข้าเกเรกว่านี้หลายเท่า พวกเอ็งเทียบไม่ติดหรอก อย่าลืมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรม เอ็งสองคนโดนกฎแห่งกรรมเล่นงานแน่ ถ้าไม่เร่งสร้างความดี เอาไปคิดเป็นการบ้านนะ แล้วก็ลงไปได้แล้วข้าจะทำงาน